สวัสดีค่ะ เรามาวาดที่คั่นหนังสือกันค่ะ สำหรับวันนี้จะวาดเป็นดอกหญ้านะคะ ตอนแรกเราก็มาวาดลำต้นของดอกไม้ก่อนค่ะ ใช้สีเขียวผสมสีน้ำตาลเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ให้เป็นทำ texture เหมือนเป็นใบไม้เนาะค่ะ ก็ใส่ใบให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเพิ่มดอกนะคะ เป็นดอกสีชมพูอ่อนๆนะคะ ใช้สีขาวผสมกับสีแดงค่ะ เป็นสีชมพูอ่อนๆนะค่ะ แล้วก็แต้มดอกไปตามกิ่งก้านสาขาเลยค่ะ แล้วเราก็ให้ดอกตามจินตนาการได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอิสระค่ะ วาดดอกไม้ทิวทัศน์อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้เขาเพิ่มเป็นดอกเล็กๆนะคะ แล้วก็พอดอกครบแล้ว เราวาดดอกให้ครบแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาที่คั่นหนังสือของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ